สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีแก้ปัญหาคอมไม่มีเสียงนะครับ ใน Windows สิบเอ็ด วิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือเราต้องไปดูก่อนนะครับว่าบางทีเราอาจจะกดปิดเสียงนะครับ กด mute ไว้นะครับ ก็คือตัวนี้นะก็เป็นกากบาทนั่นเองนะครับ ไปตรวจสอบอันแรกก่อนนะครับ วิธีที่สองนะครับ ไปตรวจสอบนะครับว่าเราไปเสียบเสียงช่องเสียงถูกต้องหรือเปล่านะครับ ซึ่งช่องเสียงนะครับก็จะเป็นรูปหูฟังนั่นเอง หรือว่าเป็นสีเขียวนั่นเอง ส่วนสีชมพูนะครับก็จะเป็นไมค์นั่นเอง ไปตรวจสอบดูก่อนนะครับว่าบางทีอาจจะเสียบผิดรูนั่นเองนะครับ วิธีที่สามนะครับก็คือไปตรวจสอบนะครับว่าการตั้งค่าของเรานั้นตั้งค่าให้เสียงออกลำโพงที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ คลิกที่รูปลำโพงนะครับ หลังจากนั้นนะครับไปที่ลูกศรตรงนี้นะครับ ซึ่งในเครื่องของเราก็จะมีว่าลำโพงนะครับ เป็นแบบไหนนะครับ บางคนใช้หูฟังก็ headphone นะครับ บางคนใช้แบบธรรมดาก็คือ speaker นั่นเองนะครับ ต้องไปดูก่อนนะครับ ว่าเราเลือกช่องลำโพงถูกต้องหรือเปล่านะครับ วิธีที่สี่นะครับ ไปเช็คดูนะครับว่าบางทีเราอาจจะปิดในระบบของ Windows นั่นเองนะครับ ก็คือระบบซาวของ Windows วิธีตรวจสอบนะครับก็คือคลิกตรงนี้นะครับ Search พิมพ์ว่า Control Panel นะครับ Control Panel อันแรกนะครับ หลังจากนั้นครับคลิกไปให้ไปเลือก Sound นั่นเอง Sound ตรงนี้ครับแล้วเรามาดูนะครับว่าบางทีมันอาจจะปิดอยู่นะครับ ให้เรา enable ขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือสมมุติว่าตัวนี้นะครับ อันนี้อ่ะถ้าปิดคือจะเป็นสีจางๆแบบนี้นะครับ ถ้าถ้ามันจางก็คือมันปิดอยู่นั่นเองนะครับ ให้เราคลิกขวาเลือก enable นั่นเองนะครับ แล้วก็กดโอเคก็ใช้งานได้แล้วนะครับ วิธีที่ ห้า อัปเดตหรือว่าติดตั้งไดรเวอร์เสียงใหม่นะครับ วิธีการก็คือไปคลิกขวาตรง This พี ซี นะครับ เลือก Manage นะครับ ตัวนี้ Manage หลังจากนั้นเลือก Device Manager นะครับ แล้วก็ไปดูตรง Sound ของเรานั่นเองนะครับ Sound ตัวนี้นะครับ Sound ให้เลือกสมมุติว่าเราต้องไปดูก่อนนะครับว่าลำโพงของเราเป็นของอะไรนั่นเองนะครับ เราก็ให้ทำการคลิกขวาแล้วก็อัปเดตไดรเวอร์ได้เลยนะครับ หรือ uninstall ออกนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งใหม่นั่นเองนะครับ ตรวจสอบไดรเวอร์ก่อนนะครับ และวิธีสุดท้ายนะครับ แก้มาทั้ง ห้า วิธีแล้วไม่ได้นะครับ ปัญหาอาจจะเกิดจากลำโพงเราเสียหรือว่ามันพังนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือต้องไปซื้อใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าลำโพงเสียเนี่ยบางทีซ่อมไม่ได้นะครับ ต้องไปให้ร้านซ่อมนั่นเองนะครับ อ่า ซ่อมเองไม่ได้ต้องให้ไปร้านซ่อมนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นปัญหา